สวัสดีครับ วันนี้พบกับปาล์มมาเลเซียเมล็ดและต้นกล้านะครับ วันนี้เราก็ได้รับเมล็ดพันธุ์สาวิตคินาบาลูมานะครับ3ลังนี้นะครับ วันนี้ก็นำเข้าในนามของปาล์มมาเลเซียเมล็ดและต้นกล้านะครับ มาเลเซีย Oil Palm Seed and Nursery นะครับ
มาเลเซีย Oil Palm Seed and Nursery นะครับ
หลังจากที่ได้รับเมล็ดมาแล้วเมล็ดชุดนี้ผ่านการตรวจจากเจ้าด่าน พืชนะครับ แล้วก็ออกทางด่านคาโก้ของสุวรรณภูมินะครับ
เดี๋ยวพี่ให้แกดูก่อน
หลังจากได้รับเมล็ดแล้วเราก็จะทำการตรวจเช็คนะครับ
ว่าเมล็ดเสร็จแล้วให้แกดู
ว่าหน่อสมบูรณ์ดีไหมนะครับ
ไอ้ผู้นำเข้า
เป็นยังไงบ้างนะครับ มีหักมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ได้คัดแยกหน่อที่สมบูรณ์มาแล้วนะครับ เราก็นำมาเตรียมลงถาดเพาะนะครับ
สแกนทุกเมล็ดนะครับ
ของเราจะมีคำว่า SKS1 นะครับ
สนใจสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์
สแกนเลเซอร์อยู่ที่เมล็ดทุกเมล็ดนะครับ
คินาบาลูได้ ที่ 08365300 นะครับ
ทำให้มั่นใจได้นะครับ สำหรับ เมล็ด SKS1 ก็คือเมล็ดของสาวิตคินาบาลู ที่นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตัวอันจะมีการสแกนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือแพคเกจจิ้งนะครับ จะบรรจุมาในลังก็จะมีเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับบรรจุมา กล่องละ200นะครับ
เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่เอ็ม
นี่นะครับ หลังจากที่ได้รับเมล็ดมาแล้วนะครับ ก็นำลงในถาดเพาะได้เลยนะครับ โดยการ จัดวางให้ยอดมันชี้ขึ้นบนแล้วก็ให้รากมันลงไปข้างล่างนะครับ เราจะดำเนินการให้เสร็จกันภายในวันเดียวนะครับ เพื่อให้รักษาความสดของเมล็ดให้มากที่สุดนะครับ นี้ก็ผู้นำเข้านะครับ หลังจากที่เมล็ดผ่านไปได้สัก1อาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่มงอกขึ้นมา เป็นหน่อสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็ประมาณ1อาทิตย์กว่าๆนะครับ หรือเกือบๆ2อาทิตย์นะครับ เฉพาะในโรงเรือนนะครับ ซึ่งจะกันฝนและก็กันน้ำค้างได้นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ เราก็จะมีการพ่น ยาป้องกันบางชนิดนะครับ เพื่อให้เมล็ดของเราได้คุณภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ หลังจากที่เพาะไปได้ประมาณสัก2สัปดาห์3สัปดาห์นะครับ ก็จะเริ่มแตกใบขึ้นมา เหมือนกับชุดนี้นะครับ ที่เห็นสีเหลืองๆนั้นก็จะเป็นปุ๋ย ออสโมโคสนะครับ ซึ่งจะเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ คุณภาพสูงจากมาเลเซียนะครับ เราได้สั่งเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อที่จะ รักษาคุณภาพของปาล์มของเรานะครับ